ครับเขาช่องน้องจาจาพารวยตอนนี้น้องจาพารวยติดตามโรงทานที่วัดป่าศรีอุดมค่ะ ตอนนี้เจ้าภาพใหญ่เพิ่นเตรียมเสบียงไว้ต้อนรับแขกที่มาสายบุญมาร่วมบุญเด้อค่ะเด้อ มีคนสวยเจ้าภาพใหญ่ค่ะสวยและรวยมากค่ะพี่น้อง เพิ่นเตรียมเสบียงน้ำดื่มน้ำอัดลมต่างๆ แล้วก็มี ราดหน้า เส้นหมี่เส้นใหญ่ค่ะพี่น้อง หม้ออันนี้หม้อราดหน้าแม่นบ่ค่ะ โอ้โห มาเด้อค่ะเด้อ มาต่อยอดกฐินนำกันล่ะมากินโรงทานนำกันเด้อพี่น้อง วัดป่าศรีอุดมเด้อค่ะ จากบิ๊กซีมาประมาณจักโลโลครึ่งได้บ่
ประมาณโลหนึ่งครับ
ประมาณ1 กิโลค่ะ จากบิ๊กซีมาทางสุมเสาเนาะ
ครับผม
มาได้เลยค่ะพี่น้อง มาบุญนำกันเด้อ
อยู่ฝั่ง ซ้ายมือ
ค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ ประตูโค้งสีเขียนว่าวัดป่าศรีอุดมเนาะ
ครับผม
สาธุบุญค่ะ อันนี้ราดหน้าค่ะหม้อใหญ่ๆค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ สาธุค่ะพี่น้อง เจ้าภาพใหญ่ค่ะนี่ค่ะ คนสวยเป็นเจ้าภาพใหญ่ค่ะ เป็นประธาน คนรอก็เป็นประธานพี่น้อง ตามโรงทานนำกัน
ได้เลยเอาถ้วยมาถ้วยพิเศษมาเลย
นี่ค่ะเจ้าภาพในโรงทานเพิ่นเอาของมาหลายมากเลยค่ะพี่น้อง
ถ้วยวัดมันเลยถ้วยเดียว
มีน้ำอัดลมน้ำดื่มน้ำโค้กน้ำส้มน้ำเขียวน้ำแดง
เอาใส่ถ้วยโฟมเลย
แล้วก็ราดหน้าหม้อใหญ่ๆพี่น้องมาเด้อมาต่อบุญต่อยอดกฐินนำกัน
ไม่มีถุงเหมือนกัน
เดี๋ยวน้องอาจารย์สิพาไปติดตาม โรงทานอื่นต่อนะพี่น้อง พี่เขาจี้แม่บูเขาจี้แม่ แม่ บูแล้วก็แม่หยังน้องแม่ปู นี่ค่ะเตรียมโรงทานเตรียมต้อนรับแขกที่มาในงานมื้อนี้ ตามสายบุญพี่น้อง ในบริเวณงานวัด มีลอตเตอรี่นำได้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมไปถือต้นนั้นนั่นให้เด้อเอาหยิบได้เลยค่ะ ตอนนี้น้องตุ๊กตา เพิ่นมาเอาโอเลี้ยงอีหลาโอเลี้ยงเด้เนี่ย โอเลี้ยง อัน เมียอันพี่เป็ดซื้อวางไหนก่อน
ยักษ์เขาก็บ่ได้ถามเรา
บอกแล้วซื้อวางไหนเฮือนที่เราไปเฮือนเราดูๆนะ
ยักษ์เขาก็จำบ่ได้
เอาลืมซื้อแล้วนะ ลอตเตอรี่มาแล้วครับพี่น้อง
ลอตเตอรี่ก็มาค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
12 ล้านเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอยอดกฐินก่อนเด้อ มันสิได้ลงทุนรอยอดกฐินก่อนจ้า นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีสายบุญทุกท่านสวัสดีค่ะมาจากโมงค่ะอ้าย
มา7 โมงครับ
บ่อันนี้มาเฮ็ดบุญโดยตรงหรือว่ามาส่งแม่ออกหรือมาเฮ็ดโรงทาน
มาเฮ็ดบุญนำส่งแม่ออกนำ
มาเฮ็ดโรงทานนำบ่
ครับ
อ๋อเฮ็ดโรงทานหยังคะมื้อนี้มีน้ำนี่ค่ะอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานมีน้ำเจเล่เนาะเจเล่รสมะพร้าวรสส้ม
น้ำครับเป็นน้ำครับ น้ำมะพร้าว ครับ
แล้วก็มีรสหยังแน่
มีสองอย่างนี่ครับมีสองอย่าง
ประมาณนี้โอเคจักถ้วยคะมื้อนี้เตรียมมาจักถ้วยนับบ่
สองลังครับ
<coughs> สองลังแต่บ่ได้มานำมาว่าจักถ้วย
ครับ
เตรียมมาสองลังค่ะอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานกับวัดป่าศรีอุดมเด้อค่ะพี่น้อง
ครับ
สาธุบุญนำค่ะอ้ายสาธุเด้อ อันนี้
ไปคือกัน
ลอตเตอรี่เพิ่นพี่น้องลอตเตอรี่เพิ่นรอยอดก่อนจะสิมีคนมาอุดหนุนเด้อ
มันมีงาน จ้า
ยอดบ่มา
โฆษณาให้นะพี่
คือว่ายอดบ่มานึกบ่ออก
จ้า
จักสิซื้อตัวใดจังซี่นะ
มัน
นอก
วัดไหนมาแน่จ้ะ
บ่แน่ใจค่ะพระเพิ่นหลายรูปมากเลยจักรูปเพิ่นหลายเด้
นี่แต่ พี่นออาจารย์นอตตี้เด้เลขอาจารย์นอตตี้เด้เป็น
เลขอาจารย์นอตตี้ติดศูนย์ศูนย์อีกแล้วบางหันข่อยฝากไว้บักหลายพันหนึ่ง
จ้า โอ้
อาจารย์นอตตี้ข่อยฝากไว้หลายพันเก็บถึงหมื่นข่อยปาดเงียปาดเลยแล้วมาอันงวดนี้ก็ตามอีก
ของพี่เพจที่ยังโดนจะติดตาม
น้องจาจาพารวย
จ้าโอ้ยเบิ่งอยู่เลย
กดติดตามไหมเนี่ย
คนอยู่เลย
กดติดตามไหมเนี่ยเร็วๆเร็วๆ ข่อยกำลังต้องการคนติดตามข่อยกดติดตามซื่อๆ
จ้า เดี๋ยวสิเบิ่งดอก คนสิพา
เจ้าสิเบิ่งเป็นบ่กดติดตามกดให้ข่อยแน่กดติดตามไว้ก่อน
เป็น พิมพ์เข้าไปมันก็เป็น
น้องจาจาพารวยกดติดตามให้แน่เบิ่งให้แน่จ้า
จ้า
น้องจาพารวยเห็นหน้าข่อยเด้งดึงขึ้นกดติดตามให้แน่เด้อ
จ้าพารวย
น้องจาจาจอจานสละอาจอจานสละอาเด้อแล้วก็พารวยน้องอยู่ข้างหน้าเด้อ
จ้า
ฝากแน่เด้อค่ะพี่น้อง น้องใหม่ค่ะ
เบิ่งอันโชคพารวยแล้วก็ยังหลายคนอยู่ที่เบิ่ง
โชคพารวยเพิ่นเป็นอันระดับอันหัวหน้าละเด้อันนี้หัวกันนะหัวกะหาเทศนึง
จ้าแล้วก็ อย่างอาจารย์
อาจารย์นอตตี้อาจารย์นอตตี้เพิ่นดังอยู่แล้ว
นอตตี้ แล้วก็อาจารย์ซัน
แล้วก็เจจินดาพารวยเจจินดาพาเพลิน
เจจินดาบ่ เบิ่งแล้วเจจินดา
เป็นหยัง
บ่เบิ่งแล้ว
อุ้ยเจ้าอย่าเว้าได้ออกกล้องได้เนี่ย
ออกกระทาง
หลังไม่หลังไม่ หลังไม่เด้อ
อยู่บ้านละมีผู้ฮัก
เจ้าเบิ่งช่องนังแด
เบิ่งหลายช่องอยู่จ้ะ
คือมีผู้ฮักผู้ซังหั่นล่ะ
อ๋อ
มันมีผู้ฮัก
แล้วก็ไอ้นั่นเด้รัฐการอิหยังก็
เบิ่ง
อ๋อรัฐการเบิ่งอยู่แล้วก็ปูดำเด้ปูด
เล่นไร ปูดำกับเบิ่ง
ฝนพารวย
ำปูดำข้ามปะกังเด้
คนพารวย ปั่นปูดำก็ดู
เออปูดำข้ามปะกังเจ้าติดตามแล้วยินบ่
ติดตาม
เออ
แต่เพิ่นก็บอกเลขดีแล้วก็พ่อใหญ่หยังก็พารวย พ่อใหญ่ที่เขาเบิ่งดีๆ
ผู้ใดล่ะพ่อใหญ่หยังล่ะ
บ่ค่อยได้อ่าน ทางเพิ่นก็
หน้าตาเราเป็นพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยังสั่น
ติดตาม
พ่อใหญ่สั่นหน้าตาเราเป็นจังได
ลืมชื่อ ติดตามตลอดล่ะซุมมัน คนนั้นบอกเลข
กดให้ข่อยนี่เด้อ
จ้า
เดี๋ยวข่อยสิได้อุดหนุนลอตเตอรี่เจ้านำ <laughs> แลกกันเอาวะ
เค
เออ
ติดตามตลอดนั่นแหละ อ้าว อันนั้นคือเหรียญหน่อยแต่ค่ะ
อีหยัง
จะซ้ำอยู่พี่
เดี๋ยวของเจ้าก็มีคนเหมา นี่ค่ะพี่น้อง
ไม่เยอะ เหลือไม่เยอะ
อาจารย์ชั้นก็บ่มีดีเลย อาจารย์ชั้น
จานชั้นบ่
อาจารย์ชั้น
เดี๋ยวรอยอดก่อน
รอหยอด โอ้ย ลงแค่ลง
ลอตเตอรี่ คุณแม่ลอตเตอรี่ คุณแม่บ่เหมาลอตเตอรี่นำเขาเตี้ย
เอาตัวใดล่ะ มันจังสิ
เอาตัวถืกละ
ตัวมันถืก
ตัวถืกแม่ แม่ฝันอิหยังใส่มื้อคืน
อัน
แม่ฝันว่าจังไหน เออ ถามความฝันคุณแม่ดีกว่า
บ่ได้ฝัน ฝันบ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ แม่ฝันบ่เป็นบ่
แต่ว่าเขาเจ้าบอกซื้อ 92 อย่าง
โอ้ ความรู้สึกหรือว่าไหนคุณแม่ เอาความรู้สึกหรือเอาหยัง 92 พะนะ เพิ่นให้แนวทาง 92 ซั่น น้องอีตากับน้องจาจาพารวยติดตามโรงทานอยู่ค่ะ รอเวลาแห่กฐินพี่น้อง ตามโรงทาน
พลาไปอยู่ไหน
อีหยังบุญพลาพาโชคบ่ แล้วก็อยู่เฮียนเล่าหั่นแหล้วเนาะ
เพิ่นเช่าเฮ็ดเพจ
น่ะแม่พี่ สิบ่เห็นเฮ็ดเพจอันนี้เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด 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 บุญพลาพาโชคบ่ รู้จักลาวอยู่ติ แล้วเป็นจังได ลาวโอเคบ่
ให้เลขนำกัน
เบิ่งลาวอยู่บ่ หรือว่าบ่เบิ่งลาวแล้ว
ก็เบิ่งอยู่
บ่
เบิ่งเพิ่นนั่นเวลาเดินทางไป
เพิ่นโอเคบ่
คนใดบอกเลขจังเซียนเบิ่งดี
อ๋อ หมายถึงว่าเจ้าก็มักลงทุนคือกัน
ลงทุนดูเลข
เออ เจ้าใดให้เลขแม่นเฮาจังติดตามเนาะ
เลขแม่นจะเข้าไปดูทุกครั้ง
อ๋อ กดติดตามไว้ ถืกใจคนใดจังว่าติ เอาเป็นหยังคือบ่เบิ่งเจ๊จินดา
มันก็เบิ่งคือกัน
เออ ก็เบิ่งลาวอยู่เจ๊จินดา แล้วก็ อุ้ย เจ๊จินดาลาวระดับอันนั้นเด้อ ระดับอัน คันเป็นนางเอกก็ระดับใหญ่กว่าหมู่เด้ เห็นบ่ แต่ละช่องไปสัมภาษณ์ลาวหมดแหม
ใหญ่อยู่ดอก
ไปสัมภาษณ์ลาวหมด
ใหญ่หลายก็บ่เข้าท่าเด้
หืม
ใหญ่หลายก็บ่เข้าท่า
เป็นหยัง
โอ้ย ทำไมมาตรงนี้อะ
อันนี้แผงของผู้ใดนี่ อันนี้แผงของผู้ใด แผงของเจ้าบ่ แผงของเจ้าเอามาโชว์เนี่ยเป็นหยัง เก็บเงียบอยู่
งามงาม
เสียหมู่อุดหนุนน่ะเก็บเงียบอยู่ คัตตะเว้าอยู่ หมู่เสียก็อุดหนุนถืก
เอาเลขติ จะบ่เบิ่งเนอะ
นี่
โอ้ มีเลขศูนย์หลาย อาจารย์นอตตี้ทั้งนั้นเลยตัวนี้
อาจารย์นอตตี้หมดเลยจ้า
เลขของอาจารย์นอตตี้ตัวนี้
มาโซ มาโซ มาโซเลข
โชว์ให้อาจารย์
โอ้ มีแต่เลขอาจารย์นอตตี้ 0770 น้องจาจาพารวย
น้องจาจาพารวย จาจาพารวย
น้องจอจานสระอา จอจานสระอาพารวย
น้องจาจาพารวย
มาเด้อ มาเด้อ
จะกำลังทำเพจใหม่
แม่น ผู้ใด
ติดตามหน่อยนะคะ
ขอบคุณหลายๆ
น้องใหม่
โอ้ มาแรง คือให้เกียรติแท้
คนสวย
คือสิให้เกียรติข่อยแท้ สาธุ สาธุเด้อให้พรก็รับพร
น้องจาจาคนสวยพี่จาจา
ได้ค่ะ อันน้องจาจาออกมาจากไสติ
จ้า
หลานข่อยเอาซื้อหลาน
โอ้
ข่อยเอาซื้อหลานเจ้าของเด้นี่บ่แม่นว่าของเจ้าของเด้
ของน้องจาจา จ้า
คือว่าเอาซื้อหลานเจ้าของมากขึ้นเพราะว่าเพิ่งบารมีหลาน คันจาจานี่สิมานนะคันซื้อเจ้าของก็สิบ่มั่นใจปานใดจังซี่นะ
ของ ซื้อพี่ซื้อหยังบ่เนี่ย
ซื้อวันค่ะ
โอ้
วันมันก็ไปซ้ำส่งวันพารวยนั่นเด้
วัน วันพารวยนี่เออแม่น
ที่ว่าเสียเอกนั่นเด้
แม่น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 
ไปซ้ำเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิว่าแม่นบ่
เพิ่นก็สิว่า
บัดที่นี่ข้อยก็เลยว่าเอาหลานข่อยนั่นล่ะ
จาจาเลยว่าติ
น้องจาจาดีกว่าอย่าไปเอาซ้ำเจวันเพิ่นเจวันเพิ่นสิสูน
อืม
เพิ่นระดับเสียเอกเพิ่นรวยกระดอเนาะ
เพิ่นระดับ
อันที่ว่าคุณแม่ แม่หยังเหรอแม่หอมหวนแม่ขอโทษเด้อคุณแม่เด้อขอเอ่ยชื่อ เพิ่นระดับแบบอินเตอร์แล้วนะเฮาเป็นแค่เด็กน้อย นี่ข่อย
หัดใหม่ว่าติ
เห็น
บ่น้อยดอกพี่
เลขถูกใจข่อยเลยเด้
จ้าให้ยอดกฐินออกมาก่อน หายอดกฐินอยู่นั่นน่ะ
ข่อยเห็นเลขถูกใจข่อยแล้ว
เอาแผงหนึ่งทำไมไม่เปิดราคา
ดึงให้ข่อยแน่779นั่นนั่นน่ะ779นั่นนี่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 ข่อยจ่ออยู่นี่เห็นไป
ตัวใดค่ะ 779 โอ้ เย็นแล้วจ้า
นั่นน่ะดึงมาใบละ100 แม่นบ่
ขอให้ ใบละ100 ค่ะของเจ
เอา 100 เดียวเด้อคันเอา200บ่ให้เด้อ
บ่ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวข่อยตั้งกล้องก่อน
บ่ หนูลดให้ค่ะ
ตั้งกล้องก่อน ข่
สวยๆ
อยเห็นเลขถูกใจข่อยเอาปั๊บเลยเด้
จ้า
เรียนรักยังไงรักตุ้มคือกันติ
เขากี้ เจ๊น้องจาจา
โอ้เลขงามแท้นี่แหม่ ข่อยสิมานตัวนี้พี่น้องพี่น้องน้องจ๋ามีแนวทางเด้อ
น้องจาจาเออนั่นน่ะฉันสิเบิ่งนี่ล่ะต้องไป
นี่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  มีแนวทางพี่น้องนี่
บอก ได้เลขมาจากนั่นนั่นอันต้นไม้ต้นไรเออคนสิติดตาม
บ่อันนี้อันหลังบ้านพ่อเลยเป็นพญานาคต้นกล้วยอยู่หลังบ้านพ่อไปเบิ่งในช่องจ่าพารวยน้องจ่าลงไว้แล้วคลิปนึง
สิ
มันจะมีต้นกล้วยปริศนาเกิดอยู่หลังบ้านพ่อไหม
มีหลังบ้าน มีดอกด้วยไหม
แม่น
มีดอกด้วยไหม
มีค่ะ
ถ้ามีดอกแล้วจะเฮง
มีเพราะว่ามันเป็นต้นกล้วยที่น้องเขยอ่ะเพิ่นตัดทิ่มเหลือแต่ตอแล้วเด้มันมาออกปี
อืมจ้าแล้วมันออก โอ้
แล้วคล้ายๆอันคล้ายๆหยังเจ้าฮู้บ่คล้ายๆพันธุ์ใบสี
มันสิเป็นกิ่ง
แม่นบัดที่นี่พอพันธุ์ใบสีแล้วมันออกหวีบัดนี้
เออ
แต่ก่อนข่อยก็ถึกอยู่วัดหลวงลุงนี่ล่ะ
อ่า
ถึก519หรือ915แล้วก็เคยถึก 3ตัวตรง
จ้า นี่ล่ะ
แต่ว่าข่อยมักเลขตัวนี้เด็กน้อยบอกนำ
ยามมื้อแลงหนูสิไปกดเบิ่งดอก
พี่น้องอย่าลืมเด้อนี่เด้อนี่แนวทางของน้องจาพารวย12ล้านเอ้ย6ล้านก็พอเนาะ
จ้า6 ล้านค่ะ
ใบเดียวมัน 6ล้านเนาะ
6ล้านค่ะ
น้องจาซื้อแค่ 6ล้าน
ถ้าสองใบ12ล้านจ้า
น้องจาเอาไว้แค่6ล้านเดี๋ยวจ่ายเงินเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องว่าจ่ายเงินเพิ่นอยู่แป๊บนึง เก็บก่อน
จะไหนจ้าเอาจะหนักกันน้องจาจาไหม น้องจาจาบอกเลขเลยนะคะ
อันนี้ทีมงานเดียวกัน
ดี
มาแตะบานนำกัน โอ้ยข่อยสิฝากหม่องไหนเนี่ยเดี๋ยวข่อยจะเอาจกเงินให้เพิ่น
จ้าจ้าจ้า
จกเงินเพิ่น เอาเงินมาเฮ็ดบุญด้วย ว่าจานยาดาลูกจ้าหลานได้ยาดาเด้อฝากซื้อเอ้าเดือนถือให้หน่อย
ซื้อให้หน่อย
จะจ่ายเงินเขาเนี่ย
ซื้อปิ้งไก่ให้หน่อย
จ่ายเงินนี่เอาเงินมาเฮ็ดบุญ
ข้าวกี่ชัวร์ดิ
เนี่ย เดี๋ยวเงินมาเฮ็ดบุญก็สิมาซื้อลอตเตอรี่กัน
เอารถเอารถพี่ซื้อ
อันนี้เงินส่วนตัวข่อยเด้อ
ต่อยอดต่อยอดต่อยอด
เงินส่วนตัวข่อยนี่บ่เกี่ยวเด้บ่สิหาว่า
จ้า บ่เกี่ยวกับบุญเด้อวัดดีเงินบุญต่างหาก
แม่นบุญข่อยไปไว้เทิงศาลาแล้ว
จ้า
บุญไปไว้เทิงศาลาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ
1 2 3 4 5รางวัลที่หนึ่งหันที่หนึ่งบ่ได้เอาที่สอง
จ้า รางวัลที่หนึ่งหนูจะมา
ที่สองบ่ได้เอาที่สามที่สามบ่ได้เอาที่สี่ที่สี่บ่ได้เอาที่ห้าที่ห้าบ่ได้เอาสามตัวหน้าสามตัวหลัง
หนูจะไป หนูจะเขา หนูจะ ใช่หนูจะเขาน้องจาจาเลยแหละว้าย
น้องจ๋าพารวยมาเอาทิปแม่นบ่
น้องจาจาพารวยสิเขา
มาเอาทิป ถือเลยเด้
ไปแล้วเชียวทิพน้ำเพลิน
สาธุมาเอาโรดกันถือรางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆเด้อสามตัวหน้าสามตัวหลังอย่าเอาเด้ให้ข่อยใส่ก่อน
<laughs> ถึกใจ เอา โอ้จ้า
1 2 3 4 5
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ 4 6 8 10 5ใบเท่ากับ 100
ขอบคุณค่ะ ขอให้ถือรางวัลใหญ่ๆนะคะ สาธุจ้า
เฮงๆปังๆพี่น้อง
เฮ็ด ปังปังนี่แหละหนูก็
นี่ค่ะ ซื้อกับแผงคนนี้แต่ว่าตักหน้าตาเป็นไงปิดหน้าปิดตาเพิดเว้ย
หนูสิติดตาม
เปิดให้แน่เปิดหน้าให้เบิ่งแน่บัดถ้าถึงวันที่หนึ่งสิได้รู้ว่าซื้อกับผู้ใด
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะค่ะ
แม นกดและกดแชร์กดติดตามกด
กดติดตามน้องจาจานะคะ
subscribe ให้นำ กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยเด้อกดติดตามนับแรกกดติดตามก่อน
จ้า กดแชร์จ้าโอเค ถ้าขึ้นติ๊ก เดี๋ยว
เปิดหน้าให้แน่เถอะนะ ปิดหน้าปิดตาจักซื้อกับผู้ใดเว้ย
เดี๋ยวกดติดตามให้ค่ะ
ติดตามให้แน่เห็นว่ากับอีตวนข่อยแน่ พี่น้องข่อยเห็นเลขตองหนึ่งพี่น้องเอ้ยข้างหน้าข่อย
น้องจาจา
ท้ายนี้น้องจาพารวยขอฝากไว้ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องเจอกันคลิปหน้ามากินลงท่านน้ำกันพี่น้องเด้อวัดป่าศรีอุดมพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ